ติดตามข่าวต่างประเทศกับคุณสุทธิดาเกตวิทย์กันคุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์ที่ชายรายหนึ่งในเมืองไครสต์เชิร์ชเผชิญหน้ากับตำรวจแต่หลังจากนั้นปรากฏว่าเขาเสียชีวิตเลยไม่แน่ใจว่ามันไปโยงกับเหตุกราดยิงมัสยิดหรือเปล่าคุณสุทธิดาคะ
ค่ะก็เป็นการตั้งข้อสังเกตเอาไว้แต่ว่าไม่ได้มีการยืนยันอย่างชัดเจนนะคะเพราะว่าสิ่งที่เจ้าหน้าที่มองว่าอาจจะเกี่ยวด้วยหรือเปล่าเพราะว่าไปพบอาวุธจำนวนมากอยู่ในบ้านของเขานะคะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไปติดตามรายละเอียดของเหตุการณ์นี้นะคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะข่าวต่างประเทศเราเริ่มต้นกันที่นิวซีแลนด์กันก่อนนะคะเหตุการณ์ที่มีชายคนหนึ่งเผชิญหน้ากับตำรวจแล้วปรากฏว่าเขาถูกแทงจนเสียชีวิตในเวลาต่อมาก็มีการตรวจสอบในเรื่องนี้นะคะเพราะว่าทางตำรวจเองตอนแรกเนี่ยเชื่อว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวโยงกับเหตุการณ์กราดยิงมัสยิด2แห่งเมื่อช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาด้วยหรือเปล่าที่เมืองไครสต์เชิร์ชของนิวซีแลนด์นะคะตำรวจก็เลยไปบุกค้นบ้านชายคนนี้อายุ 54 ปีเมื่อคืนค่ะตามที่ได้รับแจ้งจากประชาชนมาว่ามีพฤติกรรมที่น่าสงสัยคือไปพบอาวุธซุกซ่อนอยู่ในบ้านก็เลยสกัดชายคนนี้ขณะที่อยู่ในรถที่ย่านริชมอนด์พาร์คทางตอนกลางของเมืองไครสต์เชิร์ชเกลี้ยกล่อมอยู่นาน 3 ชั่วโมงจึงสามารถเข้าไปใกล้รถแล้วก็ปรากฏว่าพบว่าเขาถูกแทงได้รับบาดเจ็บสาหัสจนเสียชีวิตในเวลาต่อมาตำรวจไม่ได้เปิดเผยนะคะว่าเขาถูกแทงได้อย่างไรบอกแต่เพียงว่าไม่พบอาวุธในรถขณะนี้กำลังเร่งสอบสวนค่ะว่าเขานั้นเป็นภัยต่อชุมชนหรือไม่และมีความเชื่อมโยงกับเหตุยิงมัสยิด2แห่งในเมืองนี้เมื่อวันที่ 15 มีนาคมด้วยหรือเปล่าแม้ว่าเวลานี้ยังไม่มีหลักฐานว่ามีความเชื่อมโยงก็ตามขณะเดียวกันเมืองไครสต์เชิร์ชจะจัดพิธีรำลึกระดับประเทศให้แก่เหยื่อยิงที่มัสยิดในวันศุกร์นี้ตำรวจขอให้ประชาชนระแวดระวังต่อไปก่อนนะคะด้านรัฐบาลก็สั่งตั้งคณะกรรมการอิสระขึ้นสอบสวนว่าหน่วยงานข่าวกรองสามารถป้องกันเหตุยิงที่มัสยิดได้หรือไม่เพราะมีเสียงวิจารณ์อย่างหนักว่าหน่วยงานข่าวกรองมัวแต่จับตากลุ่มสุดโต่งมุสลิมจนละเลยชายออสเตรเลียคลั่งผิวขาวผู้ก่อโศกนาฏกรรมดังกล่าวอย่างไรก็ตามนายแอนดรูว์ ลิตเทิลรัฐมนตรีข่าวกรองก็เปิดเผยว่ายังคงเชื่อมั่นในการทำงานของหน่วยข่าวกรองและไม่ควรด่วนสรุปว่าหน่วยข่าวกรองล้มเหลวจนกว่าผลการสอบสวนการทำงานจะเสร็จสิ้นขณะที่นายกรัฐมนตรีจาซินดาอาเดนของนิวซีแลนด์ก็เดินทางไปพบกับชาวมุสลิมในเมืองดานีดินเพื่อรับฟังความกังวลใจหลังจากที่เหตุมือปืนบุกกราดยิงมัสยิดถึง2แห่งมีผู้เสียชีวิตมากถึง50 คนผู้นำนิวซีแลนด์เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะคะว่าบรรดาประเทศมุสลิมต่างตื้นตันใจ กับการตอบสนองเหตุกราดยิงของชาวนิวซีแลนด์ นอกจากนี้นางอาเดนก็ยังเดินทางไปเยือนศูนย์การเรียนรู้อิสลามประถมวัย แล้วก็ได้อ่านหนังสือให้เด็กๆฟังด้วยมีรายงานค่ะว่าเธอจะร่นระยะเวลาการเดินทางเยือนจีนในสัปดาห์หน้าจาก 3 วันเหลือเพียงแค่วันเดียวเนื่องจากว่าไม่ต้องการอยู่ในต่างประเทศนานหลายวันในช่วงที่นิวซีแลนด์เพิ่งเผชิญเหตุการณ์กราดยิงที่เมืองไครสต์เชิร์ชโดยในครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่นางอาเดินเยือนจีนตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อปลายปี 2560 ค่ะ ไปนายกรัฐมนตรีนเรนทราของอินเดียประกาศความสำเร็จอีกก้าวหนึ่งของอินเดียในการทดสอบยิงขีปนาวุธที่สามารถไปยิงดาวเทียมได้นะคะ โดยนายกรัฐมนตรีอินเดียแถลงการออกผ่านทางโทรทัศน์แห่งชาติค่ะ ยกย่องการทดสอบระบบต่อต้านดาวเทียมว่าเป็นความก้าวหน้าครั้งใหญ่ในโครงการอวกาศ หลังจากที่อินเดียสอยดาวเทียมในอวกาศที่อยู่ห่างจากพื้นโลก 300 กิโลเมตรด้วยขีปนาวุธต่อต้านดาวเทียมทำให้อินเดียตอนนี้กลายเป็นชาติที่ 4 ในโลกแล้วที่มีอาวุธต่อต้านดาวเทียมต่อจากสหรัฐรัสเซียแล้วก็จีน แต่ขีดความสามารถในการสอยดาวเทียมทำให้เกิดความวิตกนะคะว่าอาจจะมีการแข่งขันกันพัฒนาอาวุธที่ใช้ในอวกาศค่ะทีนี้ก็มีการรายงานเพิ่มเติมต่อมานะคะว่าการที่นายโมดีประกาศความสำเร็จในครั้งนี้ก็มีขึ้นในขณะที่อินเดียจะมีการเลือกตั้งทั่วไปแล้วในเดือนเมษายนที่จะถึงนี้ค่ะสำหรับอินเดียเองมีโครงการอวกาศมานานหลายปีแล้ว แล้วก็มีศักยภาพในการปล่อยดาวเทียมด้วยตนเอง เพราะฉะนั้นประเทศตะวันตกก็เลยหันมาใช้บริการของอินเดียในการปล่อยดาวเทียมเนื่องจากว่ามีราคาถูก ทีนี้ปากีสถานคู่ปรับสำคัญในเอเชียใต้ของอินเดียยังไม่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะ เช่นเดียวกับกระทรวงต่างประเทศ หรือกระทรวงกลาโหมของจีนก็ยังไม่ได้พูดถึงความสำเร็จในครั้งนี้ของอินเดียด้วยเหมือนกันค่ะ มาแบบใกล้ๆเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นคู่แข่งที่น่าจับตามองของหลายๆชาตินะคะ
ค่ะ ตอนนี้ประกาศศักยภาพทางด้านความมั่นคงกันเต็มที่เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะพรุ่งนี้พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ณวันนี้คุณผู้ชมคะเรื่องของการเมืองไทยไม่ใช่แค่การชิงไหวชิงพริบแต่คงต้องไม่ลืมคำนี้มันคือการชิงพรรคบวกไปเลยค่ะชิงไหวชิงพลิกและชิงพรรคเพราะว่าตอนนี้คุณผู้ชมแต่ละพรรคเองโดยเฉพาะพรรคที่มีอำนาจต่อรองอย่างพรรคขนาดกลางที่ได้ที่นั่งสสมาไม่น้อยทั้งภูมิใจไทยและประชาธิปัตย์จับตาดูกันให้ดีนะคะเพราะว่ามีผลต่ออนาคตทางด้านการเมืองไทยอย่างแน่นอนและวันนี้ข่าวใหญ่ตามที่เราได้รายงานกันไปเมื่อสักครู่ก็คือการที่พรรคเพื่อไทยค่ะได้ประกาศลงนามสัตยาบันร่วมกับ 6 พรรคการเมืองทำให้ตอนนี้มีจำนวนสสอยู่ในมือแล้วทั้งสิ้น 255 ที่นั่งแต่ทางด้านของพลังประชารัฐบอกเลยนะคะว่า 255 ที่นั่งกับการประกาศณวันนี้ไม่ได้มีความหมายอะไรเลยตราบใดที่กกต.ยังไม่ประกาศรับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการเพราะตอนนี้ยังมีอีกหลายตัวแปรคุณผู้ชมคะเรื่องร้องเรียนการทุจริตการเลือกตั้งก็มีใบเหลืองใบแดงใบส้มใบดำทุกอย่างมีผลต่อการจัดตั้งรัฐบาลอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูกันก่อนเลยนะคะว่าผลการนับคะแนนและการประกาศออกมาอย่างไม่เป็นทางการของทางคณะกรรมการการเลือกตั้งทั้งในส่วนของสสแบบแบ่งเขตและสสระบบบัญชีรายชื่อนั้นคะแนนที่ออกมาอย่างไม่เป็นทางการเป็นแบบนี้เลยคุณผู้ชมคะในส่วนของเพื่อไทยมาเป็นอันดับ1 137 คะแนนค่ะในส่วนของพลังประชารัฐ 117 อนาคตใหม่ 88 ประชาธิปัตย์ 54 ภูมิใจไทย 52 พรรคชาติไทยพัฒนา 10 ที่นั่งแล้วก็ไล่เรียงกันมาคุณผู้ชมคะที่เหลือตามที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอในขณะนี้คำถามก็คือใครจะร่วมงานกับใครเรามาดูกันเลยสูตรในการจัดตั้งรัฐบาลเรียกได้ว่าคณิตศาสตร์ทางการเมืองตอนนี้บวกลบคูณหารกันน่าดูเลยละค่ะและอย่าลืมคำว่าความน่าจะเป็นเข้าไปด้วยตัวแปรสำคัญตอนนี้มีหลายตัวแปรด้วยกันเริ่มกันที่ในส่วนของพลังประชารัฐกันก่อนเลยเพราะพลังประชารัฐจุดยืนชัดเจนคุณผู้ชมคะเลือกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีจะไม่มีการไป offer ข้อเสนอดังกล่าวนี้ให้กับพรรคการเมืองอื่นหรือชูคนอื่นขึ้นมาเป็นนายกเพราะบอกเลยว่าเสียงที่มีอยู่นั้นสามารถที่จะดันพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีได้เสียงตอนนี้ถ้าเราดูสูตรสมการนี้คุณผู้ชมคะพลังประชารัฐ 117 ที่นั่งค่ะบวกกับประชาธิปัตย์ 54 ภูมิใจไทย 52 ชาติไทยพัฒนา 10 รวมพลังประชาชาติไทย 5 พรรคชาติพัฒนา 3 นะคะแล้วก็ไปรวมกับพลังท้องถิ่นไทย 2 รักพื้นป่าประเทศไทย 1 พลังชาติไทย 1 ทั้งหมดนี้มี 245 ที่นั่ง 245 ที่นั่งที่ณวันนี้คาดการณ์ว่าพลังประชารัฐมีอยู่ในมือนั้นไม่เพียงพอที่จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเพราะอย่าลืมคุณผู้ชมคะเกิงหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรก็คือ 250 ที่นั่งบวกเข้าไปอีกหนึ่งเป็น 251 ที่นั่งเพราะฉะนั้นมาดูนะคะว่าตัวแปรสำคัญที่ตอนนี้จะมีส่วนที่จะทำให้พลังประชารัฐนั้นจะประสบความสำเร็จหรือไม่และจะได้เกิดนั่นก็คือบวกไปอีกเลยคุณผู้ชมคะจะต้องประกอบไปด้วยพลังประชารัฐ 117 ที่นั่งค่ะประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยชาติไทยพัฒนารวมพลังประชาชาติไทยชาติพัฒนาพลังท้องถิ่นไทยรักผืนป่าประเทศไทยพลังชาติไทยและนี่คุณผู้ชม วงกลมกันเอาไว้เลย พรรคเศรษฐกิจใหม่นะคะของคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณถ้าได้ไป 6 ที่นั่งจะรวมเป็น 251 ที่นั่งพอดีเกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรแต่สูตรนี้จะเป็นไปได้ยังไงในเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมคะ คุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณประกาศชัดเจนแล้วว่าผมรักษาคำพูดฝ่ายไหนเป็นฝ่ายประชาธิปไตยผมเลือกฝ่ายนั้นแล้วพอต่อข้อถามที่ว่าแล้วสุดท้ายแล้วจะไปร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยใช่ไหมตอบสั้นๆครับคำนั้นน่าจะเพียงพอแต่นี่คือที่เราคาดการณ์กันเท่านั้นคุณผู้ชมคะสองสูตรกับความน่าจะเป็นในการจัดตั้งรัฐบาลของพลังประชารัฐที่นี่มาดูสูตรของทางฝั่งเพื่อไทยแน่นอนวันนี้ที่บอกว่ามี255 เสียงอยู่ในมือพรรคเพื่อไทยค่ะ137 ที่นั่งอนาคตใหม่ 88 บวกเสรีรวมไทย 11 บวกประชาชาติไป 7 บวกเศรษฐกิจใหม่ 6 แน่นอนยืนยันไปแล้วเมื่อสักครู่นี้เพื่อชาติอีก 5 พลังปวงชนไทยรวมแล้วเนี่ยเกินกึ่งหนึ่งไปแน่ๆ255 ที่นั่ง 255 ที่นั่งนั้นเพียงพอในการจัดตั้งรัฐบาลเกินกึ่งหนึ่งของ 500 ที่นั่งแต่คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะสูตรนี้ไม่เพียงพอในการจะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเพราะรัฐธรรมนูญฉบับปี 60 ชัดเจนแล้วนะคะเป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่เปิดโอกาสและเขียนข้อกฎหมายให้สสที่ผ่านกระบวนการการสรรหาและคัดเลือกเป็นไม้สุดท้ายโดยคสช.มีอำนาจหน้าที่ในการร่วมกันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นคะแนนที่ในส่วนของเพื่อไทยมีเมื่อสักครู่นี้ไม่เพียงพอในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีสองสภาสภาสูงสภาล่างบวกกันนั้น750 ที่นั่งกึ่งหนึ่งจะต้องได้ไม่ต่ำกว่า376 ที่นั่งเพราะฉะนั้นมาดูว่าถ้าคุณหญิงสุดารัตน์จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อสักครู่เดี๋ยวให้ทีมงานย้อนกลับไปก่อนนะคะเพราะว่าจะมีสูตรกับโอกาสความน่าจะเป็นนะคะที่คุณหญิงสุดารัตน์นั้นจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีจะต้องร่วมงานกับพรรคไหนบ้างคุณผู้ชม นี่เนี่ยไม่เพียงพอนะคะเดี๋ยวมาดูในความน่าจะเป็นและสิ่งที่จะเพียงพอในการจัดตั้งรัฐบาลอ่ะไม่เป็นไรคุณผู้ชมแต่ตัวเลขแน่ๆก็คือถ้าจะบวกเนี่ยต้องได้ทั้งภูมิใจไทยต้องได้ทั้งประชาธิปัตย์นะคะแล้วที่สำคัญต้องกวาดพรรคเล็กมาทั้งหมดจึงจะเพียงพอและมากพอที่จะมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเพราะวันนี้ในส่วนของพรรคเพื่อไทยบอกว่าที่เมื่อวานเนี่ยเป็นกระแสข่าวออกไปอ่ะนี่แหละคุณผู้ชมแต่เมื่อวานเนี่ยมีความน่าสนใจกระแสข่าวลือที่บอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยยอมแม้กระทั่งบอกว่าถ้าคุณอนุทินมาร่วมงานกันเรายินดีเลยนะคะที่จะเปิดทางให้คุณอนุทินนั้นขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีแต่วันนี้เพื่อไทยบอกแล้วนะคะว่าไม่ได้มีการประกาศแบบนั้นตามที่มีกระแสข่าวออกไปเพราะฉะนั้นสูตรนี้จึงจะเพียงพอคุณผู้ชมมาดูเพื่อไทย 337 ก็บวกอนาคตใหม่เสรีรวมไทยประชาชาติเศรษฐกิจใหม่เพื่อชาติพลังปวงชนไทยนี่พ่วงไปอีก ถามว่าพรรคนี้มีโอกาสเป็นไปได้ไหมคุณผู้ชมประชาธิปัตย์ที่แม้กระทั่งคุณกรณ์จาติกวณิชบอกเลยนะคะบอกว่าข่าวลือที่บอกว่าคุณกรณ์เนี่ยไปพูดคุยกันกับเพื่อไทยบอกว่ายินดีที่จะไปร่วมงานแล้วก็จะไปโดดเดี่ยวพลังประชารัฐคุณกรณ์บอกว่าไม่ใช่เราไม่เคยพูดแบบนั้นเพราะฉะนั้นสูตรนี้ความน่าจะเป็นเนี่ยก็ยากพอสมควรแต่ภูมิใจไทยของคุณอนุทินชาญวีรกูลเสี่ยหนูนี่แหละมีที่นั่งอยู่ในมือถึง52ที่นั่งบวกกันไปแล้วคุณผู้ชมถ้าบวกกันไปทั้งหมด จะได้374ที่นั่ง374ที่นั่งยังไม่เพียงพอยังไม่ถึงกึ่งหนึ่งกึ่งหนึ่งคือ376คนเขาไปดูตัวแปรสำคัญอ่ะบวกเพิ่มมาอีกเลยคุณผู้ชมคะพลังท้องถิ่นไทยรักผืนป่าประเทศไทยชาติพัฒนาเป็นไปได้ไหมที่จะร่วมงานในส่วนของพรรคเพื่อไทยภายใต้สูตรการเมืองแบบนี้377ที่นั่งนี่เพียงพอที่จะจัดตั้งรัฐบาลและเพียงพอเป็นอย่างยิ่งในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีแต่ตามที่เรียนคุณผู้ชมไปเลยนะคะว่าโจทย์ทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณกับโอกาสความน่าจะเป็นในการจัดตั้งรัฐบาลเพราะอย่าลืมค่ะไม่ใช่เพียงแค่สสเหมือนในอดีตที่ผ่านมาณวันนี้เนี่ยเรามีการพูดถึงบทบาทและอำนาจของสวในช่วงเปลี่ยนผ่านทางด้านการเมืองรัฐธรรมนูญระบุเอาไว้ชัดเจนนะคะว่า250 คน มีโอกาสที่จะไปเลือกนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นนั่นคือตัวแปรสำคัญและเร็วๆนี้ภายใน3วันจะมีการประกาศรับรองรายชื่อของสวที่ผ่านการคัดเลือกโดยคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ออกมานั่นแหละค่ะจึงเป็นโจทย์ใหญ่เพราะฉะนั้นการเมืองไทยณวันนี้กระพริบตาเลยไม่ได้ทีเดียวเสียงของประชาชนมีค่าแต่สุดท้ายถูกคำนวณเข้าไปเป็นสูตรคณิตศาสตร์ทางด้านการเมืองไทยรอติดตามดูคุณผู้ชมคะเพราะกว่ากกต.จะประกาศรับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการก็คาดว่าอย่างเร็วที่สุดน่าจะเป็นวันที่ 9 พฤษภาคมนี้นี่คือโฉมหน้าคร่าวๆที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะ